เอ้ยมึงทำอะไรบ้านกูนี่ไอ้นาย
โอ้ตายแล้ว
ยาอะไรเนี่ย
ไอ้ผม โอ้ยผมขอขยะบ้านพี่ได้ไหมครับ
ฮะ
เฮ้ย
จะเอาไปทำไม
ผมไม่ใช่กิโลขายครับผมจะไปดูเซียนหลังครับ
อ๋อไปดูเรียนหลัก
ผม ครับผมจะเอาไปดูหนังครับพี่
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูพาไปหา
ขอเลยครับพี่
โอ้ย
เดี๋ยวกูพาไปหาเลย
ใจดีจังเลยครับพี่บะหมี่เคียง
เฮีย
พี่จัน
มึงไปไกลๆไป
โอเคครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับแก๊งชิกูล่านะครับก็วันนี้เราก็จะตามมาใกล้ๆตากล้องมาใกล้ๆวันนี้เราก็จะเก็บขวดเก็บเศษเหล็กไปขายเพื่อจะไปดูเซียนหลังกันนะครับผม
อุ้ย ทำไมคือ
ตอนนี้หนังกำลังมาแรงเลย
อ่า
ดูเซียนหลังตอนแหลงเพื่อนรักแต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์
แหล่งเพื่อนรักไม่มีตังค์
ต้องหาตังค์แล้วตอนนี้แม่งเหลือแค่100 เดียวนะมันเฮ้ยไอ้เฮ้ย มึงดีดีดี ครับเดี๋ยวขอไปหาขยะก่อนเลยไป
เลสโก้
โอเคนี่เราถึงขยะไปที่เรียบร้อยแล้ว
ถึงแหล่งหาเงิน
อ๋อถึงแหล่งหาเงิน
แหล่งหาเงินนะพูดง่าย
เขาเรียกว่าขุมทรัพย์
อุ้ย
อุ้ยเนี่ยเป็นเศษอันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะพวกเศษแล้วพวกเนี้ย
ไม่มันขายได้ไหมจ๊ะไม่ได้
อ๋อขายกูไม่ได้นะ
ไม่ได้
กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเก็บขวดขาย ครับผมนี่ฮะก็เป็นพวกเศษขยะเนาะที่เขามาทิ้งกันเฮ้ย
อืม
นี่อันนี้ก็ขายได้นะ
มึงครับ ไม่ได้หลอดไฟขายไม่ได้
เอาเนี่ยแบบโอ้ช่างแม่งอะ
มึงเอามาทำเหี้ยหลอดไฟ
ต้องขายอะ
เหี้ยมึงเอาอย่างเงี้ยไป
อ๋อ
รวมๆกันเหี้ย
โอเค
พอได้นะกล่องกระดาษอย่างนี้นะได้
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาขยะก่อนไปหาขุมทรัพย์ก่อน
อ่า อ่าฮะ
กูจะได้ไปดูเซียนหลังสักทีครับผม
อุ้ย โอเคแล้วตอนนี้เราจะมาเติมน้ำมันหยอดตู้ มีแค่นี้มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยไม่ได้
เราจะดีดเอา
เติม
เติมร้อยยังไง
เออร้อยหนึ่งเลย
เฮ้ยไม่คุ้ม
อุ้ย
ยูมีสิทธิ์ย่อยไหมวะ
กูมีเศษ
หยอดเหรียญ
ว่าแดกตังฟรี
แดกตังกูก็ทุบตู้เลยแหละ
ยกตัวไปขาย
อ่า
บากไอ้นาย
ไปเลย
อาปากหาอะไรก่อน
ไปยัง
1 2 3ไอ้ถ้าอย่างเงี้ยจ่ายได้ไหมแบบอย่างเงี้ย
ได้ไหมพวกเนี่ยการสังกะสีอ่ะ
ได้ไหมอย่างเงี้ยเลย จ่ายได้ไหม ได้
กูไม่อยู่แล้วเด้อ
แล้วถ้าสมมติน้ำมันเมื่อก็หยอดแถวนู้นเอา
ก็ใส่ไป
ป่วย
ใส่ไปหยอดไง
เฮ้ย
อ๋อใส่ไปหยอด
ใส่ไปหยอด มีทุบตู้ดิเฮียให้น้ำมันกูหน่อยครับ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ไป
เอานั่น
เดี๋ยวจะไปดูเซียนหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยดูเซียนหลัง
แล้วจะอดดูเซียนหลัง
ไป
ประมาณน่ะรอบเดียว
ไอ้นายขึ้นรถ
รอบเดียวดูเตียงหลังสามคนอ่ะประมาณนั้นสามคนอ่ะ
เออ
สามคนเลือกใครไปนะ
คน ฮะ ก็คือคนละสามรอบอ่ะ
เออ โอเคไปต่อกันเลย
ประมาณนั้น
นี่ไปหาขยะกันไหนจ่าอะไรไหม
โอ้
อุ้ยคนอย่างเชี่ยวชาญสวย
อาชีพเก่านี่หว่า
อุ้ย
กูถุงดำมีอะไรเนาะ
หาของเรีย
นี่เลย
1
สองสามเปิด
2 3 ถุงมือก็ไม่เอามาใส่ด้วย
มาใส่ถุง
นี่เลย
โอเค
แค่นั้นแหละ
กลับไปแหล่งเก็บคลังก่อนเลย
แรงค้างแสง
คลังเสียง
โอ้ยกูลื้อรถขายแม่งเลยสัส้
โอ ยโอ้ยทำทุกอย่างเลย
ใจเย็นเล็กน้อยเชี่ย
มา
เล็กน้อยยังหายหัวเกียร์เลยยาวเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้
โอเคไปกันต่อเลย
เดี๋ยว
ไป
เก็บขวด โอ้ตายแล้วลูกหลานว่ะเพื่อน
ครับอันนี้เราก็ได้ขวดมาเยอะเลย
เยอะ
ตรงนี้มีไหมไม่มี
ไม่มี
นี่เราลดโลกร้อนนะครับผมลดโลกร้อนด้วย
ใช่
ต่อเลย
อีกแล้วไป
ไปอีก2 ขวด
อุ้ย
ต่อเลยต่อเลยไป
ไปไปไป สวย
งานรีบครับงานรีบ
งานรีบงานเร่ง
รีบไป
ชาติ ระวังรถเด้อระวังรถ
มีไหม โอเคไป
ไปเลย
ตัวเดียวเลย
เออ
ดิม
โอ้ย
เยอะจริง โคตรพ่อโคตรแม่ขยะ
อุ้ย
โอเคตอนนี้เรามาถึงขุมทรัพย์อีกแห่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย
ดู
อุ้ย
มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยคนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ขยะสำหรับเรามองว่าเป็นเงิน
เป็นเงิน คือถ้าเราไม่มีหีก็ไม่สนเนี่ยนะ
ไม่ใช่นู่นมันไปอีกแล้วนะครับไอเสื้อส้มอีกแล้ว
มันเลี้ยงรอบตลอดเลยนะครับวันนี้
ไปตามมันไป
ตอนนี้เราได้หาขวดเป็นที่เรียบร้อยแม่งเยอะตรงเนี้ยเยอะเลย
เยอะจัด
ฮะ
เหล็ก
ไม่เอาใช่ไหม
โอ้
ไม่ใส่ปนๆไว้ก่อนตอนเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปแยกกัน
เราขอไปแยกทีหลังเนาะ
ก็คือถ้ามึงไม่เอากูไม่ขาย แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ ไม่รับก็ไม่ขาย
เฮ้ย เอาไปปลูกผักได้นะแต่ว่ารถเราแม่งมันเต็มไงมันไม่ไหวตอนนี้
โฟมเหรอ
เออ
เอาได้นะเอาไหมล่ะ
จะเอาไปตอนนี้นะ
เอาไปตอนเดี๋ยวก็
แล้วพวกขวดเราจะใส่น้อยๆดิ หรือว่าใส่พวกขวดไว้นี้นี่เราก็ได้
นั่นเดี๋ยว โอ้ขวดเยอะเลยนะตอนนี้เรามาเจอถูกที่เลย
พูดง่ายว่าคนอื่นแม่งอาจจะมองเป็นขยะ แต่ของเราแม่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่า
โอ้
นั่นแหละเพื่อเสียหลังนะ
อ่า
ผมไปเอาเหล็กได้ กระดาษก็เอา
เอาหมดเลย
หมดเลย เราเจอเหล็กแล้วเดี๋ยวให้จาหาตรงนี้แล้วเราจะไปตรงนู่น
โอเค
ไป
ไป โหตรงนี้มันเยอะกว่าเดิมนะพวกขวดพวกอะไรนี่ก็มี นี่ขายได้หมดเลยนะ
ได้
เจออะไรไหมครับผม
นี่ถังน้ำ ถัง
อ๋อไม่ใช่เลยจ้ะ
ตักน้ำ
ไม่ใช่แล้วนะ
ตักน้ำ
เอาใส่
ปลูกดินได้นะไอ้ปลูกพืชปลูกอะไรได้
ใส่ไปเลย
นู่น
ที่ หมู่เราแก๊งชิกูล่าได้กองไว้นะ
อ่า
อันนี้ไม่กองไว้ผมก็ได้ถือว่าได้เยอะ
โอ้ย
ได้เยอะอะ
โอ้ย
มีเศษขวดเศษเนี่ยกล่องของเล่น อันนี้เลอะเลยนะแต่ว่าไอ้แต่ก่อนผมก็เคยเล่นของเล่นนะ
อ่า อ่าฮะ
พวกเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เล่นของเล่นอยู่ แต่ว่าไม่เคยเห็นใครเป็นของเล่น
ว้า
ยกเว้นไอ้ตากล้องนะฮะผม
ไม่ใช่ไอตัวนุ่นหาของอยู่
ไอ้เหี้ยพูดถูกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเราเก็บขวดเดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าจะได้ขายตอนไหนนะแต่ก็น่าจะได้เยอะอะตอนเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไป
วันนี้ไหนจะได้ขายเนี่ยอ่ะ
เราต้องไปแยกขยะอีกเลย
ใช่ ประมาณแบบเย็นๆอ่ะ
ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับซื้อหรือเปล่า
ใช่ตอนนี้ก็คือต้องรีบเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่ตอนไปถึงตอนขายเนี่ยเขาเห็นหน้าไอ้จ๋าแล้วเขาจะ แบบปิดร้านหนีไหม อาจจะเปลี่ยนอาชีพเลยเพราะกูไม่อยากเจอหน้ามึงอีกอะไรเงี้ย
หนีเลยนะ
เบื่อเลย
เบื่อเลย
ตอนนี้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรกระท่อม
กระท่อม
ก็คือสตูดิโอแก๊งชิกุล่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนึงเนี่ยเก็บขยะก่อนที่ได้เอาไปขายหาเงินซื้อตั๋วหนัง ไป
ไปดูครับผู้หญิงฮะ
กูอยากหา มึงอะไรโอ้ยกูไม่มีใคร
ตอน นี้คนเปิดคลิปคนนี้คือโสดนะครับผม
ครับถูกต้อง
ก็คือถ้ายังไงก็ถ้าชอบหรือว่าเป็น FC แฟนคลับสามารถทักมา Facebook ชื่อ
สหรัฐ
อ่า
ได้เลย โอเค
ไอ้นี่ก็เสือ
ไม่ เดี๋ยวโดนด่า
โอเค
โอเคนะเดี๋ยวเราไปหาขายขวดกันต่อหรือว่าเราพากันก่อนเดี๋ยวค่อยขาย
ขายได้ค่อยขาย
ไป ที่ขุมทรัพย์ตอนนี้เรามีทั้ง5ขุมทรัพย์
โอ้ย
นี่เลยขุมทรัพย์ของเรา
เยลลู
เราจะมีตรงนั้นน่าจะเยอะสุดนะเดี๋ยวในนี้มีอะไรขออนุญาตเปิดเลย
นี่เลยนะโอ้โห
พวกเศษกระดาษนะ เนี่ยพวกเศษกระดาษก็ไม่ได้นะพวกนี้ไม่ได้เลยจะมีประมาณพวกมีขวดอะไรเงี้ย
ไม่ได้มันเป็นเศษ ขวด
ถือว่าน้อยนะ
แล้วก็มีนมที่ยังไม่ได้กิน
อุ้ย
แล้วก็ทิ้งไป
เดี๋ยวเรากินเลย
ไม่ได้ <laughs> กินเลย
กินเลยหมดอายุยังวันหมดอายุวันที่14เดือน12 22
อันนี้
ยังไม่หมดอายุนะ
นี่สองอะไรสองสามไอ้เหี้ย
เอา
<laughs> เหี้ย โอ้กินจริงนะ
เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันกินได้นะ เทดูก่อน
อุ้ยน้ำยังใสๆเลยนะ
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไป
ทิ้งแบบรสชาติเหมือนหีเลยใช่
มึงเคยได้นาย
ไม่ใช่รสชาติเหมือนหมีเลยที่ผมกินในออสเตรเลีย
อ๋อ
เราเจอยาเซน ไฟอยู่ไหนเดี๋ยวกูดู
ใจเย็นเลยนาย
ไม่ได้นะ
นี่นะอาชีพของเก่าก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ
ไม่ได้หาง่ายๆไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
นั่นเดีย
ตอนแรกนึกว่ามันจะง่ายนะแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
แบบว่าเก็บแบบเศษขยะอะไรแบบตามทางเอาไปขายได้อะ
ใช่นะผมว่าแบบแนวนี้ที่แบบอาชีพแบบนี้มันต้องใช้เวลานะ
ไม่ใช่เลยอะ อืม
เนี่ยดู ไอเสื้อส้ม ไอเสื้อส้ม
มุดจะมุดเข้าถังขยะ
จะมุดเลย
โอเคไป
ไปต่อเลย
อีกบ่อนหนึ่งเดี๋ยวพาไปอีกบ่อนหนึ่ง
ตอนนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้ของอะไรเนี่ยจีนอะไรเนี่ยของประเทศจีนนะครับผมก็
ไหนวะ
ของประเทศจีนมันคืออะไรมันเหมือนขนมเลยมันคือขนมหรือเปล่า
โอ้ย ขนม ประมาณนั้น
เดี๋ยวลองแกะซิ
โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ย
มันคืออะไร
มันคือน้ำตาลนะ
ใช่ไหมเอ้ยมันคือครีมหรือว่าอะไรวะ
ครีมนมนะ
โอ้น่าจะเป็นครีม
กูว่ายาไอ้ปาดจมูกดิ
ไอเช่นนี้ adventure อีกแล้วนะครับ
ไอ้สัตว์
<laughs> แม่งแดกทุกอย่างเลย
ผม โอเค
กูเลือกแต่แบกิว
อะไรนะเมื่อกี้เราว่าอะไรนะ
อ่ะไม่อันนี้เราเจอผมซับแม่งกี่หลุมเนี่ย2
อ่า
4 6 8 10 12 14 15หลุม15หลุม16หลุมกว่า
โอ้ยโอ้ย
ประมาณนั้นก็คือ
16หลุม
เราจะมาดูว่าเราจะได้ของ
อันนี้เรามาหากันเลยอุ้ยอันนี้มีอะไรนี่
เยอะขนาดไหน นี่เลยอ่ะ
ใบปริญญา
โอ
นี่ไงก็เอา
้
ของใคร
มาที่อย่างนี้ไง
เอามาทิ้งไงคุณรู้ไหมว่าใบปริญญามีไว้หางานแต่ประสบการณ์มีไว้หาเงิน
ต่อมา
ว้า โอ้คำพูดมาใจ
มันไม่มีอะไรแล้วในนั้น
กล่อง พวกกล่องพวกอะไรเนี่ย
เข้านะวะจะ
เอาแต่กล่องต้องเป็นกล่องกระดาษอ่ะ ละหาดูต่อ
ดูฝั่งนี้ไม่ค่อยมี ไปเดี๋ยวเราไปหาทางบิวบอลทางขยะ เป็นไงเรื่องหัวหน้า
เราเชียร์สวย
ฮะ
อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ ผมว่าจะ
ไปดูฝั่งด้วยไหม
โอ้โหผมซับอีกแล้วเหรอ
สมศักดิ์นี่แล้ว
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปฝั่งนู้นเลย
ไปเลย
เดี๋ยวกูหาฝั่งนี้หรอ
โอ้โห เจอแล้ว
อีหยัง
แผ่นเล็กไหมเอาไม่ใช่เล็กไอ้เหี้ยเอ
โอ้โหย้
ย มัวแต่แปลนทะเบียนรถเล็กใคร
นั่นเลย เฮ้ยขนมเหรอโอ้ยหมดแล้วเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เย็นครับตากล้องครับผม
เหี้ย ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นู่นขวดสีชมพูด้วย
ไปครับเจอกันทางนู้นเลย
ไป ตืดมาทำอะไรจ๊ะ
เราจะมาหาขวดในวัด
ว้าย
ว้ายช่วง
หรือสาราทิ้งซ่า
มีศาลาขายใช่ไหมล่ะ
โอเคก็สวัสดีกันทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับวัดบ้านใหม่นี่ผมก็เราจะมาขโมยขวดวัดกันนะครับ
มึงทำเสียงเหี้ย
เอาไหมกูได้กูเปลี่ยนร่างแล้ว
อ๋อ
เป็นชิกูล่าแมน
ชิกุราเมน
ชิกูล่าแมน
รู้อ่ะ
อย่าปัญญาอ่อนเลยเลิกเถอะฮะ
อุ้ยเยอะนะ
อุ้ยอุ้ย
โทษ
ขออนุญาตวัดเลยไม่รู้วัดไหนนะครับผมจะก็วัดไหนนั่นแหละ
อุ้ย ถึงไหม ตะแคงไหมเพื่อน
ตะแคงเลยดีกว่า
ตะแคงเลย ทำลายแม่งเลย
เฮ้ย
ทำลายเลย
ของวัดเด้อคนอ่ะ
ยิบเลยเพื่อน
ก็มีเข่าฟรีจินดา
โอ้จ่าใจเย็นไอ้เหี้ยกับข่าวตั้งแต่สมัยชาติไหน
โอ้ไม่ได้วะ
อุ้ยตรงนี้น่าจะเยอะว่ะ
มองไม่เห็นนะต้องใส่
ต้องใส่อุลตร้าแมน ไอ้รั่ว นี่นะครับเขาก็ได้กลับมาบ้านเกิดเขาแล้วนะเพื่อนมึงกลับมาบ้านเกิดใช่ไหม
กูเกิดในถังขยะเหรอไอ้สัส นี่ฮะแปลงร่างปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จ เพราะเรามีพลังอะ
หมดแล้ว มีไหม จ่ามีไหม
กูพ่นมาหมดแล้ว
อ๋อไปคลิปเราไป
ไม่ยัง
เอ้ย
หามาเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อใช่ไหม
ไป
นั่น
โอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการกำลังจะแยกขยะกันแล้ว
โอ้โห
นี่เราได้มาโอ้โห บุฟเฟ่ขยะ
ไม่เลยอะ ไอ้นายสปก
โอเค เดี๋ยว เราไปแยกกันเลย
ปึ๊บ โอเคตอนนี้เราแยกทำการแยกขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขอรีบไปขายก่อนเลย
เดี๋ยวเราจะไปขายกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวร้านปิด
เดี๋ยวร้านปิด
แค่นั้น อย่างนี้ โอเคตอนนี้เรามาถึงตรงขายขวดแล้ว ขายขวดลงขายขวดไหนว่าบ้านใหม่นะจ๊ะ
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะขายกี่บาทเนี่ย เล็กหน่อยที่อะไรนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าไง
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรารอคิวนี่ออกก่อนออกปุ๊บเราไปชั่ง เนี่ยถ้าโกงราคากูคือแม่งใหม่หมดแค่นั้นแหละ
โอ้
กูเอาจริงด้วยรอบเนี้ย
ไอ้สัตว์
ก็คือกูจะเอาเงินไปดูหนัง
อ่า
ไป โอเคตอนนี้กำลังรออยู่กำลังว่าจะได้เท่าไหร่
อันนี้คือช่างไปแล้วเมื่อกี้นี่
ช่างไปแล้วแต่ว่าแม่งลืมบอกเขารถเข็นไง
เอา
ไม่ได้ของละมากิน
เอาแล้วก็
ได้เท่าไหร่ก็ได้เราขาวหมดเลย
โอ้เราขาวนี่เราไม่กินสุราสิ ผมไม่ดื่มสุราครับ
ว่าจะเอาไว้ไปดูหนัง
เออ มึงลืมแล้วเหรอ
ดูหนังอะไรวะเลิฟ
เอา
เอ้า แต่กูอันนี้กูขายขวดได้เดี๋ยววันนี้ขายขวดได้กูจะไปกินบะหมี่
โอ้ย
เหี้ยกูยันเลย
เออ
ดู
จะไปอุดหนุน
หนังไอ้ควย
เอานะ
เมี่ยงเลย
กูจะไปอุดหนุนบะหมี่กับเมียกูไป
เออ
เดี๋ยวตอนนี้รอ
ไม่ไปดอกเอง
แล้วไง โอเคตอนนี้เราให้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราขายขยะไปแล้ว
ขายมึงอะไรขาย
ขายขุมทรัพย์ดิวะขยะ
ขายขุมทรัพย์
อ๋อไอ้
โอ้โห
แม่เอ้
เฮ้ยเหี้ยจะ
ย
ตีด้วยกระดาษเลยอ่ะ
ตสัตว์กูตลอดเลยเหี้ย โอเคเราขายขุมทรัพย์
เหี้ยนั่นมองเหี้ยอ่ะ
เฮ้ยจ้าจ้าจ้า
เออ เราไม่อย่าช่วย
อ๋อ
เราขายขุมทรัพย์แล้ว
แม่งกลัวลิ
รายได้เราได้เท่าไหร่
119แต่ว่า เขาแถมให้บาทหนึ่งเป็น
เป็น
เฮ้ย
100
120 บาท
เฮ้ย
มานี่คือขุมทรัพย์ของเรา
คือพูดง่ายๆนะเราใช้เวลาแค่
ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง
อุ้ย
2-3 ชั่วโมงเราได้120เลยอะ
อุ้ย
ไม่ได้ทำอะไรมากนะขับรถไปขับรถมา
ประมาณนั้น
นั่นเดี๋ยว
โอเค
ก็นั่นแหละก็จะมี
ก็โอเค
นี่ขอดูใบเสร็จหน่อย
ขวดรวม แล้วก็มีพวกสังกะสีอีกทางสี่บาง24รวมทั้งหมดนี่มันได้119แต่เขาก็ใจดีนะให้อีกบาทนึงก็เป็น120
หรือไม่จริงอาจจะได้เยอะกว่านั้นแต่ให้มาน้อยกว่า
โอ้ ใช่ แต่ว่าแม่งกูราคากูจะเอากุญแจทิ่มหน้ามันแล้ว
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
อ๋อราคาจริงราคาจริง อย่าล่ำแม่งซะดอกไอ้ควย
ตายได้สุดอู้
ยึดแม่เดี๋ยวกูปากระดาษมึงเอา120นี่ไปซื้อปืนมาดิ
โอ้ย
ฮะ
ฮะ
120 20
โอเคเราได้120 บาทมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเป็นทุนเพื่อไปดูหนัง
120 บาท เดี๋ยวเราเอาไปผู้หญิงฮะ
ได้
ฮะ
เรา
ไปซื้อของ
ซื้อของกิน
ซื้อ
สอง
นี่เลยเราอยู่
ไม่ใช่ซื้อของกินดิเราจะเอาไปดูหนังกับ
เอาไปดู
ผู้สาว
จ่ายเหี้ยอะไร
ห่วงอีกแล้ว
โอเค
โอเคมานั่งแค่นี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ให้ดูกัน ได้เยอะเลย
อาชีพหาขวดคือมันเป็นอาชีพดีๆ
ใช่ก็คือไม่ถึง4 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ถึง3-4 ชั่วโมงก็ได้ละแต่ถ้าเราทำงานอีกแหล่งนึงคือแบบเราอาจจะทำงานอีกบอร์ดนึงแล้วแบบว่าชั่วโมงละ 30 กว่าบาท
ก็ ไม่ก็คือถ้าเราทำงานที่แหล่งหนึ่งก็ทำ10 ชั่วโมง9 ชั่วโมงอ่ะ
อ่ะ
ก็คือได้200 กว่าบาท
เออไม่ค่อยคุ้มนะ
10 ชั่วโมงก็ได้ 200
ก็คือถ้าอันนี้2 ชั่วโมงกว่า
อันนี้เราทำถ้าสมมติอันนี้เราทำแค่2-3 ชั่วโมงนะเราได้120
ใช่
เออ
ถ้าสมมติเราทำแบบว่า
ถ้าเอา3 ชั่วโมงคูณถ้าเราทำ6 ชั่วโมง
อ่ะ
เราก็ได้ประมาณ
240
240
240
ใช่
อืม
ถ้าเราทำอีก
ถ้าทำเป็น9 ชั่วโมง
ทำเป็น9 ชั่วโมงก็
ได้เป็น360
อ่า
ก็คือมันได้เยอะกว่าอีกแหล่งหนึ่ง ถูกต้องไหม
ถ้าวันหนึ่งเราทำทั้งวันเลยเราถ้าสมมติเราอาจจะแบบได้ของดี
ก็
ของเยอะกว่านี้
ถ้าอันนี้ขวดแก้วมันน้อยไง
อ่า
ก็คือมันก็เลยได้ราคาน้อยแต่ถ้าเราทำทั้งวันเราอาจจะได้ขวดแก้วเยอะ
อ่า
ได้สังกะสีเยอะแล้วก็อาจจะได้ประมาณ400-500ก็คือต่อวันนะ
เหล็ก ใช่ต่อวัน
ใช่
เฟี้ยวเลย
ก็ใช่ถือว่าเยอะแต่ว่าบางวันเราอาจจะได้น้อยกว่านั่นแต่ว่า
ใคร
มันก็มีวันที่เยอะแล้วก็น้อย
ใช่ใคร
แต่ถ้าอย่างสมมติเราทำแบบพวกงานประจำอ่ะมันอาจจะได้แบบว่า300 300ต่อวันอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่คุ้ม
อ่า
ใครว่าอาชีพของเก่ามันจนมัน ไม่จริงนะ
ไม่จริง
มันได้มันก็ได้เงินดีแต่ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าคุณจะลงทุนเหนื่อยไปแล้วไหมล่ะประมาณนั้น
ใช่ก็เหี้ยสังคมจอมปลอม
ไอ้เหี้ยประมาณนั้นไอ้พวกที่อยากเด่นอยากดังน่ะมึงใช่ได้เท่ากูไหม
อุ้ยอันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะไม่ได้พาดพิงถึงใครเลยเราพูดให้ในทางแบบว่า
ไม่ก็ถึงสังคมสมัยนี้ก็คือแบบอยากเด่นอยากดังอ่ะคือแบบอย่าทำตัวจอมปลอมไง
สังคมสมัยเนี้ย ใช่
ก็คือแบบของพวกกูยังใช้แบบ มันก็ใช้แหละพวกไอโฟนอ่ะแต่ว่าพวกกูยังมาหาขยะไง
ใช่ ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจแบบว่ามาแบบเหยียดสังคมแต่ว่าเราแค่แบบว่าหาแนวทางแบบว่า
มัน ใช่
ขายขวดมันก็ดีนะหาขวดมันก็ดีหาเหล็กหาของเก่ามันก็ดีมันก็ขายได้
ประมาณนั้น
ก็คือ
ก็คือ
มีอาชีพเป็นของตัวเองโดยไม่ต้องเกาะพ่อแม่กิน
ได้
อ่า
ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังทุกๆท่าน
โอเค
เดี๋ยว วันจันทร์เราจะทำคลิปคอนเทนต์ไปดูเซียนหลังอย่าลืม
อ่า
เดี๋ยวละ
ติดตาม
ชุดเป็นชุดไทยบ้านเลยนะ
กด ในบ้านเลยกูยุ่งเกงใน
อ่า
ฮะ
กูยุ่งเกงใน
โอเคพูดไปแล้วท่านผู้ชมก็ฟังกันด้วยนะครับผม
กูพูดเล่น
โอเค
กูคงได้พูดเล่น
โอ้ยเอ้ยกลับแล้ว
โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ชิกูล่า
อ่า
ให้ด้วย
TH
ไม่มีทีเฮดแล้วกูเปลี่ยนเป็นสไตล์ชิกูล่าแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วนะ โอเค ไม่ก็
โอ้โหแม่งมันอยู่ช่องเดียวกับเราเนี่ย
หมายถึงไม่ก็หมายถึงให้ดูคลิปเก่าไงมันยังอยู่ในทีเฮดอยู่ก็ไปติดตาม
อ่า
ไม่ช่องเก่าไอชื่อช่องเก่ามันชื่อสาระทีเฮด
คลิปเก่าไป ประมาณเอา
ไอ้มันสไตล์ชิกูล่าอยู่กับช่องสไตล์ชิกูล่านะจะไปฟังไอ้เชียนี่ โอเค
ก็คือเอาทีเฮดออกแค่นั้นแหละโอเค
ทีเฮดออกเลยสไตล์ชิกูล่าแทน
โอเคประมาณนี้
ตามนั่นเดี๋ยวเรามาซื้อของกัน
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมส่วนตากล้องที่ถือกล้องอยู่โสด บอกแค่นี้พอ
อ่าถูกต้อง
นั่น
โสด ไอ้นี่ก็
มี
มีแฟนแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้ว
ก็คือ
แล้ว
แต่ก็
วันพรุ่งนี้รีบมาทักไอ้ตากล้องเด้อให้มันมีรอยเด้อ
อ่า
ก็คือคลิปนี้อาจจะได้ลง วันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคารแต่คลิปเสียหลักอาจจะได้ลงไม่อังคารก็พุธ
อ่า
ก็คือวันพุธเราขอพูดง่ายว่าเคลียร์คดีก่อน
อ่า
เรามีคดีติดตัวกันอยู่4 คน
ตามมาหน้าเลย
แต่ไอ้นี่รอด แต่กูกับตากล้องเป็นมีคดี
แค่นั้นแหละ
ประมาณนั้นก็เพราะว่า
โอเคถ้าสมมติเราเคลียร์คดีเสร็จแล้วจะได้ดูคลิปแบบคุณภาพเต็มร้อยเหมือนวัน
อ่า
ประมาณนั้น
นี้เลย
โอเค
อันนี้คืออาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเลย
อาจจะโอเค
ไอ้คลิปสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่
อ่า
อยู่ที่โรงเรียน
งั้นก็ฝากไว้เนาะก็หาของเก่ามันก็ไม่ได้ย่ำแย่เนาะก็ มันก็เป็นอาชีพสุจริตแหละอย่าไปดูถูกกันเลย
ใช่
งั้นก็สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละ ตามนั้นก็
ไป
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
<laughs>